สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพิมพ์แล้วก็สูตรอาหารอร่อยๆจากน้ำตาลมิตรผลกันอีกแล้วนะคะ ช่วงนี้เนี่ยก็เป็นช่วงของเทศกาลคริสต์มาสและปีใหม่ พิมพ์เชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนเนี่ยคงกำลังวางแผนที่จะจัดงานปาร์ตี้เลี้ยงฉลองต้อนรับเทศกาลนี้กันอยู่แน่ๆเลยค่ะ วันนี้พิมพ์ก็เลยมีเมนูหนึ่งอยากจะเอามานำเสนอเพื่อนๆ เป็นเมนูที่ทานง่ายทำง่าย แล้วก็ทานได้ทุกเพศทุกวัย นั่นก็คือเมนูไก่ทอดสมุนไพรกับน้ำจิ้มแจ่วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันเลยนะคะ เริ่มต้นเราก็มาทำการหมักไก่กันก่อนนะคะ ด้วยการผสมน้ำตาลปี๊บ เกลือป่น แล้วก็น้ำปลาลงในอ่างผสมนะคะ คนให้พอน้ำตาลละลาย เราก็ใส่ไก่ที่เราสับไว้เป็นชิ้นๆลงไป คนให้เข้ากันค่ะ แล้วก็หมักทิ้งไว้ประมาณ สามสิบ นาทีนะคะระหว่างที่เราหมักไก่ไว้นะคะ เราก็จะมาทำน้ำจิ้มแจ่วสูตรเด็ดกันค่ะ ส่วนผสมก็มีตามนี้เลยค่ะ วิธีทำน้ำจิ้มแจ่วนะคะ ก็ให้เราผสมน้ำตาลปี๊บ น้ำปลา น้ำมะขามเปียก แล้วก็น้ำมะนาวเข้าด้วยกันค่ะ คนให้น้ำตาลปี๊บละลายนะคะ พอน้ำตาลปี๊บละลายดีก็ใส่พริกป่นลงไป ใบผักชีฝรั่งหั่นฝอย แล้วก็หอมแดงซอยค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ เท่านี้เราก็จะได้น้ำจิ้มแจ่วสูตรเด็ดแล้วค่ะ เมื่อหมักไก่ครบตามเวลาแล้วนะคะ เราก็จะนำไก่เนี่ยมาคลุกเคล้ากับแป้งสาลีที่เตรียมไว้ค่ะ เพื่อให้เวลาทอดเสร็จเนี่ยไก่ของเรามีสีเหลืองสวยนะคะ ได้ออกมาตามนี้ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะนำไก่ไปทอดกันเลย หลังจากที่เราตั้งกระทะบนเตานะคะ แล้วก็รอจนน้ำมันร้อนจัด เราก็ทยอยใส่ไก่ลงไปค่ะ แล้วก็ทอดจนกระทั่งไก่สุกเหลืองทั่วทั้งชิ้นนะคะ นะคะ เราก็จะมาทำการทอดข่าใบมะกรูดแล้วก็พริกแห้งกันต่อค่ะ แล้วพอเราทอดส่วนผสมทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้เรานำมาเคล้ารวมกันค่ะ แล้วก็ตักใส่จานนะคะ เราก็จะได้ไก่ทอดสมุนไพรพร้อมกับน้ำจิ้มแจ่วที่หน้าตาน่าทานแบบนี้เลยค่ะ หากเพื่อนๆยังไม่รู้ว่าปาร์ตี้ปีใหม่นี้นะคะ จะทำอะไรทานกันดี พิมพ์ก็ขอแนะนำเมนูนี้เลยค่ะ เพราะอย่างที่บอกไว้ตอนแรกก็คือทั้งทำง่ายทานง่ายแล้วก็ทานได้ทุกเพศทุกวัยด้วย แล้วพบเจอกับพิมพ์กับสูตรอร่อยๆจากน้ำตาลมิตรผลกันใหม่ในปีหน้านะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ